โอ้ แสงของพระอาทิตย์ที่ทอทาบลงมายังผืนน้ำ รู้แล้ว นี่คือทะเลน้อย สถานที่ท่องเที่ยวสุดฮิตของพัทลุงนี่เอง มาเลยค่ะ เริ่มกันตั้งแต่เช้า อากาศกำลังสบายได้ที่กระโดดขึ้นเรือมาเลยค่ะคุณผู้ชม ทะเลน้อยเนี่ยนะคะเขาเรียกว่า Ramsar Site หรือเรียกให้ง่ายเข้าไปอีกคือ พื้นที่ชุ่มน้ำมีธรรมชาติที่สมบูรณ์อยู่มากๆ ดูสิคะดู ดอกบัวกำลังบานสะพรั่งเต็มทะเลน้อยเลยค่ะ มองไปทางไหนก็สวยงามไปหมด อ้านั่นนกน้ำตัวใหญ่มากเลยค่ะ แถมไกลๆนั้นยังมีน้องควาย เดินข้ามน้ำไปด้วยโอ้ประทับใจประทับจิตจริงๆ ถ้าไม่ได้มาคงไม่รู้นะคะเนี่ยว่าพัทลุงมีพื้นที่ดีๆ แบบนี้ไว้ให้เที่ยวกันด้วย มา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 เที่ยวกันทะเลน้อยสวยสวย